สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าตำนาน วันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางขึ้นสู่ดินแดนล้านนา เพื่อสัมผัสเรื่องราวความขลัง และตำนานพระเครื่องอันศักดิ์สิทธิ์ที่เล่าขานกันมายาวนานนับพันปี พระเครื่องล้านนาคือมรดกอันล้ำค่าแห่งอาณาจักรล้านนาโบราณ และอาณาจักรหริภุญชัยที่สะท้อนถึงความรุ่งเรืองทางพุทธศาสนา พระเครื่องเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องรางของขลัง แต่เป็นประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้ ตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคงหนีไม่พ้น พระรอด แห่งวัดมหาวันจังหวัดลำพูน ซึ่งถูกจัดให้อยู่ในชุดเบญจภาคี เชื่อกันว่าสร้างโดยพระฤาษีในสมัยพระนางจามเทวี ผู้ครองนครหริภุญชัย มีพุทธคุณเป็นเลิศด้านแคล้วคลาด และรอดพ้นจากพยันตรายต่างๆ สมดังชื่อพระรอด นอกจากนี้ยังมีพระคง พระเครื่องเนื้อดินเผาที่มีความเก่าแก่พอๆกับพระรอด โดดเด่นอย่างมากในเรื่องคงกระพันและความมั่นคงในชีวิต หากพูดถึงพระกรุยอดนิยม ต้องยกให้พระเชียงแสนที่มีศิลปะงดงามเป็นเอกลักษณ์ สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์และความสงบร่มเย็น อีกหนึ่งตำนานคือพระยอดขุนพล แห่งเมืองพะเยาที่มีชื่อเสียงด้านมหาอำนาจ และการปกครองบริวาร พระเครื่องล้านนาส่วนใหญ่สร้างขึ้นจากความศรัทธาแรงกล้า มีการบรรจุกรุเจดีย์เพื่อสืบทอดพระศาสนาทำให้เมื่อมีการค้นพบ จึงเต็มไปด้วยเรื่องราวปาฏิหาริย์ทั้งเรื่องโชคลาภเมตตามหานิยม และการคุ้มครองป้องกันภัยทำให้พระเครื่องล้านนายังคงครองใจเซียนพระและนักสะสมทั่วไทยเสมอมา เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้คือตำนานที่ยังมีลมหายใจ หากท่านชื่นชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ และไม่อยากพลาดตำนานบทต่อไป อย่าลืมกดติดตาม ช่องเรื่องเล่าตำนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ